เราไม่รู้ว่าแบบตอนนี้เพื่อนเป็นยังไง แล้วเพื่อนก็ไม่กล้าทักมาหาเรา แล้วเราก็รู้สึกแบบห่างกับเพื่อนไปเพราะบอกเคยถามเพื่อนว่า เฮ้ยเรายังเหมือนเดิมกันไหมวะ เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้เจอเพื่อนเลย เราห่างเพื่อนมาก เราอาจจะไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมหรือเปล่า เพื่อนบอกบอกว่า พวกกูรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตมึง we know what's going on แต่ว่าเลือกที่จะไม่ interfere เพราะเขากลัวว่าเขาจะมาขัดกับการเติบโตของเรา เฮ้ย เพราะว่าวันก่อนอ่ะเพื่อนทักมา ว่าแบบเอออยู่ไหน
อืม
โอบอกว่าอยู่อังกฤษกำลังจะกลับไทย แล้วเขาก็บอกว่าเออจะกลับไทยเหมือนกัน แบบว่าเผื่อได้นัดกัน แล้วเพื่อนเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าแบบไม่ไม่กล้าทักไป เพราะว่าไม่อยากรบกวน แล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนภาษาอะไรวะแบบเพื่อนไม่กล้าทักมา
Uh, Do you want them to talk to you?
อยากให้ทักค่ะ เพราะว่าคือก็เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันในใจหนึ่งเราก็รู้ว่าให้เพื่อนทักมาชวนเราก็ไม่ว่างไปอะ
อืม
เราไม่อยากปฏิเสธเพื่อน แต่ว่าในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าแบบ I เป็น bad friend อะไม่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 มีคุณสมบัติเพื่อนอะที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถทักมาได้